กี่ยวกับการได้มาและ ได้มาของทรัพย์สิน และการมีไว้ในการครอบครองของทรัพย์สิน และก็การกระทำผิดวินัยของการออกมาวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของผู้บัญชา ซึ่งมีวินัย มีระเบียบวินัยของข้าราชการตำรวจดูแลอยู่แล้ว
ทรัพย์สินนี่เขามีเยอะเหรอฮะต้องตรวจสอบกันเนี่ย
มีหลายรายการตามตามสื่อที่ลงเลยครับ
ตามสื่อที่ลง
ครับ
เรามองว่าทรัพย์สินเขาได้มาโดยถูกต้องหรือไม่
ครับ
อันนี้เราเราเราตั้ง
อยู่ระหว่างอยู่ระหว่างการตรวจให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบ เพราะว่ามี
แต่เรา ตั้งข้อสงสัย
ตั้งข้อสงสัยว่ามีพฤติการ
มันมันมีมากมากเยอะน้อยขนาดไหนถึงได้ต้องตรวจสอบเนี่ยระดับชั้นประทวนเองนะเนี่ย
ในเบื้องต้นก็มีพูลวิลล่าซึ่งมีมูลค่ามหาศาล แล้วก็มีร้านอาหารหลายแห่ง แล้วก็มีรถยนต์หลายคัน
อ๋อ พูลวิลล่านี่เป็นชื่อเขาเหรอหรือชื่อครอบ
ยังยังไม่ทราบแต่มีการไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์สด
อ๋อเขาไลฟ์สดใช่ไหม
ครับ
แล้วเราเห็นเราดูเนี่ยพูลวิลล่า สงสัยว่า เขาอาจจะเป็นผู้ครอบครอง
ครับแล้วเป็นข้าราชการตำรวจซึ่งมีฐานเงินเดือนพอประมาณ ไม่สามารถที่จะสร้างหรือว่าอะไรได้เองใน เงินมหาศาลในจำนวนนี้
เราเราไม่มองว่าเขาเป็นเน็ตไอดอลแล้วเขา เขาเอ่อสร้างภาพเหล่านี้ขึ้นมา
อันนี้ต้องขอให้ตรวจสอบ
ต้องตรวจสอบ
ครับ
คือเรามองว่ารายรับของเขาจากเงินเดือนตำรวจไม่น่าไม่ไม่สอดคล้องกับทรัพย์สินที่มีอยู่
ทั้ง
ครับ
เขาเป็นเน็ตไอดอลเขาก็น่าจะสร้างภาพตรงนี้นะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับตอนนั้น
สร้างเหมือนกัน แล้วแล้วทำไมถึง มายื่นตรวจสอบเอาณเวลานี้
คิดว่ามีเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจ แล้วมีการวิพากษ์วิจารณ์ของการทำงานผู้บังคับบัญชา แล้วก็ ทำให้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของข้าราชการ ที่ประพฤติดีประพฤติชอบอยู่
ของของท่านนี่มาเองหรือว่ามีใครสั่งให้มาทำบ้างเนี่ย
มาเองครับมาตั้งใจมาเลยครับ
มีมีปัญหาอะไรกับเขามาก่อนไหม
ไม่ไม่เคยมีสาเหตุโกรธครับ
ไม่เคยร่วมงานเคยทำงานร่วมอะไรกับเขามาก่อน
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
ครับ
รู้จักกันกับเขาตัวเขาไหม
ไม่รู้จักครับ แต่ดูดัง
เห็นเห็นจากโซเชียล
ครับ
ก็เห็นเขาผ่านหน่วยงานต่างๆ ตั้งแต่นครบาลยันบชกแล้วก็ไปอยู่ภูธรใช่ไหมตอนนี้
ครับ
เออ มันก็น่าจะมีเงินสะสมเยอะนะ
อันนี้ไม่ไม่
แต่ถ้าเกิดตรวจสอบมาแล้วเนี่ยเขาสามารถชี้แจงได้อ่ะ
ก็ก็เป็นข้อร้องข้อพิสูจน์ที่เขาจะมานำเรื่องราวมาพิสูจน์เองครับ
ว่า
เป็นข้อร้องเรียนไม่ได้ กล่าวหากล่าวโทษร้องทุกข์กล่าวโทษ
ก็
ให้ทางนี้ตรวจสอบ
ให้ทางนี้ตรวจสอบ ข้อข้ออะไรมั่งหนึ่งห้าเจ็ดหรือไง
ต้องให้
ตรวจสอบทรัพย์สิน
ตรวจสอบทรัพย์สินตรวจสอบการได้มาแล้วก็ตรวจสอบวินัย
การได้มาซึ่งทรัพย์สิน แล้วก็การที่ไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้บังคับบัญชา
ครับ
อันนี้มันจะเข้าข้อข้ออะไร
วินัยร้ายแรงไม่ร้ายแรงต้องต้องไปเลือก
วินัยร้ายแรงร้ายแรงมันเข้าปปปปไหม
เข้าครับ
เข้านะเข้าในงาน